มาถึงคำถามแรกนะคะ ส่งมาทาง Facebook ของชูรักชูรสค่ะ
ครับ
ถามมาว่าพอดีมีเพศสัมพันธ์ไปแบบไม่ได้ป้องกัน เป็นแบบการหลั่งข้างนอกค่ะ คือแฟนเนี่ยดึงอวัยวะเพศออกมาสักพัก
อืม
ค่อยช่วยเหลือตัวเองต่อ แบบนี้จะท้องไหมคะ ถ้าไม่อยากท้องควรทานยาคุมฉุกเฉินไหมคะคุณหมอ หรือจะมีวิธีอื่นที่ป้องกันการตั้งท้อง หลังมีเซ็กส์แบบไม่ป้องกันได้ไหมคะ
อืม
อืม
ฟันธงบอกไว้ก่อนเลยว่าการคุมกำเนิดโดยการหลั่งนอก
อืม
ไม่ใช่วิธีคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพ เพราะว่ามีโอกาสพลาด
ครับ
อืม
ที่จะทำให้ท้องได้ง่าย ถามว่าทำไมถึงแม้ว่าจะไม่ได้หลั่งข้างในก็ตามเนี่ยแต่ว่าสารหล่อลื่นต่างๆนะขณะที่ทำมีการสอดใส่มีกิจกรรมเนี่ยก็ยังมีตัวน้ำเชื้อคือตัวอสุจิปนอยู่ได้
อืม
ซึ่งตัวอสุจิเนี่ยก็ค่อนข้างมีความแข็งแรงทนทานนะคะ
อืม
ค่ะ
ก็จะมีชีวิตอยู่ได้ 3-5 วัน
โอ้
รอไข่ตก
อา
นั้นไข่ก็จะเหมือนกันค่ะ ก็จะรอได้แค่ 12-24 ชั่วโมง
อืม
แล้วเขาก็จะไม่รอแล้ว เกิน
ครับ
1 วันก็ไม่รอแล้ว แต่เพศชายเนี่ยเวลามีความต้องการจะมีความอดทนมากกว่า ฉะนั้นน้ำเชื้อพอเข้าไปแล้วเนี่ยอยู่ในช่องคลอดค้างอยู่นั้นได้ 3-5 วัน
อยู่ได้หลายวัน อื
รอไข่ตก
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ปลอดภัยและไม่ใช่วิธีคุมกำเนิดที่หมอแนะนำวิธีคุมกำเนิดที่เราแนะนำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม
2 วิธีขึ้นไป เช่นใช้ถุงยางอนามัยคู่กับยาคุมกำเนิด
ครับ
หรือจะเป็นยาฉีดคุมกำเนิด หรือเป็นยาฝังคุมกำเนิด
อืม
หรือว่าใส่ห่วงคุมกำเนิด คู่กับการใช้ถุงยางอนามัย
อืม
เพราะว่าถุงยางอนามัยเนี่ยนอกจากประโยชน์ในการคุมกำเนิดที่ช่วยไม่ให้ท้องแล้วก็ยังช่วยป้องกันพวกโรคติดต่อทางเพศได้หลายอย่าง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น HIV โรคเอดส์โรคพวกหูดหงอนไก่
อืม
โรคหนองในแท้หนองในเทียม โรคซิฟิลิสนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องป้องกันตัวเองไว้ให้มาก ส่วนในกรณีนี้ถามว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้ตั้งใจ
อืม
เกิดเขาเรียกว่าหลั่งนอกไปแล้วแต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะทำยังไงดี วิธีคุมกำเนิดที่ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดในกรณีนี้ก็คือการทานยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉิน
อืม
ค่ะ
เพราะชื่อบอกอยู่แล้วสำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉิน
ครับ
นะคะ เช่นอาจจะถุงยางแตก ถุงยางรั่ว เมาไม่ได้ตั้งใจ <laughs> อะไรอย่างเงี้
อืม
อืม
ยเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นมา ซึ่งวิธีรับประทานเนี่ยก็ควรจะต้องทานเม็ดแรกเนี่ยภายใน 24 ถึง 72 ชั่วโมง คือภายใน 1-3 วันหลังจากเกิดอุบัติเหตุนั้นขึ้น
ค่ะ
และประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดเนี่ยมันก็จะลดลงเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยิ่งทานไวหลังจากเกิดอุบัติเหตุเร็วแค่ไหนก็ยิ่งมีประสิทธิภาพคุมกำเนิดได้ดีเท่านั้น
ครับ
หลังอุบัติเหตุมีวิธีอื่นนอกจากยาคุมฉุกเฉินไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีไม่ว่าจะเป็นความเชื่อใน้เรื่องการสวนล้าง
โอ
คือสวนแค่ไหนเนี่ยตัวน้ำเชื้อมันก็
ครับ ออกไม่หมด
ไม่ได้ออกหมดนะคะ เพราะอสุจิเขาไม่ได้เหมือนเข้าไปแล้วค้างแปะเหมือนขี้คงขี้ใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ค่ะ
มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีการเคลื่อนไหวได้ส่วนหลังยังไงก็ออกไม่หมดนะคะ แล้วก็
ค่ะ
พวกยาที่เขาเรียกว่า spermicide หรือว่ายาฆ่าเชื้ออสุจิถามว่ามีไหม
ครับ
มีหลายยี่ห้อด้วยส่วนใหญ่ก็จะเป็นสารออกฤทธิ์ที่เขาเรียกว่า nonoxynol นะคะ มันก็จะมีแบบเป็นเม็ดที่เหน็บทางช่องคลอดเป็นเม็ดฟู่เป็นแบบทาอะไรพวกนี้
ค่ะ
แต่ไม่ได้ให้ใช้หลังจากที่มีอุบัติเหตุไปแล้ว
อืม
ยาฆ่าเชื้ออสุจิหรือว่า spermicide เนี่ยจะต้องใส่เข้าไปในช่องคลอดก่อนที่จะมีกิจกรรม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์ไปแล้วเราค่อยมาเอายาตัวนี้ไปตามฆ่าเชื้อ
ค่ะ
ไม่ช่วย
ไม่ทัน